สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับบ่าวเอ็มช่องบ่าวเอ็ม DIY นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบ แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ การตั้งค่า control charge ตัวนี้นะครับเป็นของ suoer แบบ PWM นะครับ ผมจะทดสอบ แบตเตอรี่นะครับโดยนะครับตั้งค่า control charge ให้หยุดจ่ายไฟมาที่ช่องโหลดนะครับหรือว่าตั้งค่าต่ำตัดนะครับผมจะตั้งไว้ที่แรงดันประมาณ 10.8 นะครับเพื่อทดสอบดูว่า หลังจาก control charge สั่งหยุดจ่ายไฟมาที่ช่องโหลดนะครับ วงจร BMS ทำงาน ร่วมกับวงจร Active Balance ตัวนี้นะครับ มันจะกินกระแสเยอะไหมนะครับทำให้ แรงดันของเราตกลงไปต่ำมากหรือเปล่านะครับจำลองว่าสมมติ แบตเตอรี่เราหมดตั้งแต่ช่วงเย็นหัววันเลยนะครับประมาณ 6 โมงหรือ 1 ทุ่มนะครับ ในระหว่างที่รอ ชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเวลาประมาณ 12-15 ชั่วโมงนะครับ หลังจาก ต่ำตัดที่ 10.8 โวลต์นะครับ แรงดันแบตเตอรี่จะตกลงไปจนทำให้ BMS ตัดการทำงานแล้วชาร์จไฟไม่ได้หรือเปล่านะครับผมจะมาทดสอบเพื่อ เป็นการตั้งค่าให้ถูกต้องป้องกันระบบล่มนะครับ ซึ่ง BMS ที่ผมติดตั้งนะครับก็จะเป็นของ d a l y นะครับ ขนาดสเปคอยู่ที่ 20 แอมป์นะครับเป็นแบบ 4S นะครับแล้วก็ เจ้าตัว Active Balance ตัวนี้ก็เป็นขนาด 5 แอมป์นะครับ 4S เหมือนกันนะครับ โดยสเปคการทำงานนะครับมันจะตัดการทำงานของ BMS ตัวนี้เมื่อ เซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะครับสูงกว่า 3.7 โวลต์นะครับถ้าคูณ 4 ก็หากแรงดันในระบบประมาณ 14.6 หรือ 14.8 มันก็จะตัดนะครับ ต่ำตัดก็คือแรงดันแบตเตอรี่เซลล์ใดเซลล์หนึ่งต่ำกว่า 2.2 โวลต์มันก็จะตัดการทำงานหรือแรงดันรวม ต่ำกว่าประมาณ 8.8 โวลต์นะครับระบบก็จะตัดการทำงานนะครับเพื่อนๆหลายท่านที่ใช้งาน BMS นะครับในระบบแบต เป็นไม่ว่าจะเป็น NMC หรือว่าลิเธียมฟอสเฟตก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องของ BMS ตัดนะครับผมดูข้อมูลมาหลายๆท่านอาจารย์หลายๆท่านก็ มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมก็เลยมาลองหาจุดสมดุลของระบบผมนะครับว่าผมจะ ตั้งไว้ประมาณนี้มันจะ safe มันจะปลอดภัยหรือเปล่าเพื่อไม่ต้องให้ เราต้องรื้อนะครับรื้อแบตเตอรี่ออกมาเพื่อทำการ reset BMS นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ เปิดคอมพิวเตอร์นะครับด้วย Step Up ที่ต่อไฟมาจากช่อง จ่ายไฟของโหลดตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันกินกระแสไม่เยอะประมาณ 4-5 แอมป์อยู่ใน rate ที่รับได้ เพราะว่าช่องจ่ายโหลดมันจะอยู่ประมาณ 6-8 แอมป์ไม่เกินนี้นะครับ ผมก็นำมาต่อใช้งาน เดี๋ยวผมจะเปิดใช้งานจนแบตเตอรี่หมดนะครับ คอมดับนะครับ แล้วเราจะมาเริ่มจับเวลากัน ผมจะจับเวลาประมาณ 15 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเวลาเริ่มแล้วก็ไปดูเวลาตอนท้ายอีกทีหนึ่งว่าผ่านไป 15 ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่มันยังจะมีไฟออกมาที่จุด terminal ตัวนี้ไหมนะครับ BMS จะสั่งจ่ายไฟมาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาพบกัน เดี๋ยวผมขอเปิดโหลดใช้งานให้แบตมันหมดก่อนนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมได้ทำการเปิดทดสอบไปตั้งแต่ 1 ทุ่ม 4 นาทีนะครับโดยการเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ลองเล่นวิดีโอ YouTube นะครับ กินกระแสประมาณ 4-5 แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับก็ ตัว control charge มันมาตัดการจ่ายไฟเมื่อประมาณ 3 ทุ่ม 20 นะครับผมเพิ่งทานข้าวเสร็จก็เลย มาถ่ายคลิปต่อนะครับก็เป็นเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะครับ ถ้า 5 แอมป์2 ชั่วโมงก็กินกระแสไปอยู่ที่ 10 แอมป์นะครับแล้วก็ ก่อนที่ผม จะนำมาทดสอบนะครับ ผมได้มีการเล่นเกมไป 1 ชั่วโมงนะครับกินกระแสอยู่ที่ประมาณ 4-5 แอมป์นะครับก็ตีไปรวมๆว่า กินกระแสประมาณ 14 แอมป์นะครับหรือว่าเกือบ 15 แอมป์เต็ม max นะครับ ก็ถือว่าความจุของแบตเตอรี่ ชุดนี้ ได้เกือบเต็มร้อยหรือว่าอาจจะเต็มร้อยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้จนถึง 2.0 โวลต์ต่อเซลล์นะครับ นี่ครับผมตั้งต่ำตัดไว้ที่ 10.8 นะครับแต่พอระบบมัน ตัดการจ่ายไฟแล้วนะครับโวลต์ก็กลับขึ้นมานิดนึงนะครับผมอาจจะไปตั้งเต็มต่อไว้สูงกว่า 12 เพื่อป้องกันเวลาต่ำตัดไปแล้วกระแสมันมีการจ่ายแล้วปล่อยจ่ายแล้วปล่อยอาจจะเกิด ความเสียหายของระบบแล้วก็อาจจะทำให้สูญเสียพลังงานโดยไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวอาจจะมีปัญหากับระบบได้โอเคนะครับก็ ตอนนี้นะครับ Active Balance นะครับก็ยังทำงานอยู่มีไฟนะครับ ส่วน BMS ก็ยังทำงานอยู่นะครับเพราะว่ามันยัง จ่ายไฟผ่านช่องจ่ายไฟมาที่ Control Charge นะครับยังมี สถานะของแบตเตอรี่อยู่ใน Control Charge อยู่นะครับโอเคนะครับ ตัดไฟเมื่อตอน 3 ทุ่ม 20นะครับเราจะนับเป็น3 ทุ่มครึ่งแล้วกันนะครับเราจะนับจากณตอนนี้ไปนะครับประมาณ15ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะมา เช็คกันอีกทีหนึ่งว่า BMS นะครับ ที่ทำงาน standby ร่วมกับ Active Balance 5 แอมป์ตัวนี้นะครับ มันจะกินกระแสเยอะไหมนะครับทำให้แรงดันตกไปจนต่ำกว่า BMS จะ สั่งจ่ายไฟหรือเปล่านะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามานับไป15ชั่วโมงครับตอนนี้ นับให้เป็น3 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะเป็น4 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนครึ่ง ตี 1 ครึ่งตี 2 ครึ่งนะครับ ตี 3 ครึ่งตี 4 ครึ่งตี 5 ครึ่ง6 โมงครึ่ง7 โมงครึ่งนะครับ8 ครึ่ง9 ครึ่ง10 ครึ่ง11 ครึ่ง12 ครึ่งโอเคนะครับ นับจากที่ Control Charge ตัด การจ่ายไฟที่ช่องโหลดนะครับเป็นเวลา15ชั่วโมงนะครับ ก็จะไปถึง เวลา 12.30 น.นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ เวลา เที่ยงครึ่งนะครับเป็นต้นไปนะครับเราจะมาดูมาเช็คว่า BMS ยังจ่ายไฟมาที่ช่อง Control Charge หรือเปล่าและ จะลองต่อ ไฟจำลองแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาชาร์จว่าจะสามารถชาร์จได้ไหม วันนี้นอนพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงครึ่งครับ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆต่อจากเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 7:57 น.ของวันที่10พฤศจิกายนนะครับเราทดสอบไปเมื่อวาน9พฤศจิกายนนะครับก็ เดี๋ยวมานับชั่วโมงกันครับ เริ่มจาก 3 ทุ่มครึ่งนะครับเริ่มจาก3 ทุ่มครึ่งนะครับก็จะเป็น4 ครึ่ง5 ครึ่ง6 ครึ่ง7 ครึ่ง เอาใหม่ครับนับผิด4 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนครึ่ง ตี 1 ครึ่งตี 2 ครึ่งนะครับ ตี 3 ครึ่งตี 4 ครึ่งตี 5 ครึ่ง6 โมงครึ่ง7 โมงครึ่งโอเคนะครับ7 โมงครึ่ง10 ชั่วโมงนะครับ10 ชั่วโมงไปแล้วนะครับ10 ชั่วโมงแล้วนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าต่ำตัดให้กับแบตเตอรี่นะครับที่ 10.8 โวลต์นะครับ แล้วก็พอไม่ได้มีการดึงโหลดใช้งานนะครับ โวลต์มันก็ดีดกลับไปที่ 12.2 โวลต์นะครับ โวลต์ดีดกลับไปที่ 12.2 โวลต์นะครับ ตอนนี้นะครับเหลืออยู่ที่ 11.7 โวลต์นะครับ control charge ยังตรวจพบแรงดันจากแบตเตอรี่อยู่นั่นนะครับ แสดงว่า BMS ยังจ่ายไฟมาที่ control charge อยู่นะครับ จากที่เราจับเวลามานะครับ ตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งเลยกันนะครับ 12.2 ตอนนี้เหลือ 11.7 นะครับ หายไปประมาณกี่โวลต์ครับ ผมขอใช้เครื่องคิดเลขนะครับ เพื่อความถูกต้องแม่นยำนะ 12.2 ลบ 11.7 นะครับ หายไป 0.5 โวลต์นะครับ แรงดันจะตกไป 0.5 นะครับ ระยะเวลา 10 ชั่วโมงนะครับ ตกไป 0.5 นะครับ ผมจะยังไม่ต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาชาร์จนะครับ ซึ่งผมจะใช้อะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กจำลองเป็นไฟ 18 โวลต์นะครับ เพื่อเข้ามาชาร์จเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะรอจนถึงเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่าแรงดันมันจะตกลงไปต่ำแค่ไหนนะครับ มันจะเหลือพอที่จะจ่ายเข้ามาที่ control charge เพื่อให้ control charge สั่งชาร์จหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ ต่อจากเมื่อเช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12:29 น.นะครับ เที่ยงครึ่งพอดีนะครับ นับจากเมื่อวานที่เราเริ่มทดสอบตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็เป็นเวลา 15 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้แรงดันที่หน้าตัว Control Charge นะครับ อยู่ที่ 11.4 โวลต์นะครับ ถือว่ามีไฟมาที่ตัว Control Charge นะครับ BMS ไม่ตัดนะครับ 15 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ที่เราตั้งค่าต่ำตัดไว้นะครับ 15 ชั่วโมงแรงดันเหลือ 11.4 โวลต์นะครับ 12.2 ลบ 11.4 เดี๋ยวขอใช้เครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งเหมือนเดิมครับ เพื่อความถูกต้อง นี่นะครับ 12.2 ลบ 11.4 แรงดันหายไป 0.8 โวลต์นะครับ หายไป 0.8 นะครับ 0.8 V นะครับ ที่หายไปนะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่จะนำไปตั้งค่าใช้งานก็ให้ตั้งเผื่อไว้ประมาณ 0.8 หรือป้องกันข้อผิดพลาดเลยก็สูงประมาณ 1 โวลต์ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ จะลอง ต่อ อะแดปเตอร์เข้ามานะครับ ต่ออะแดปเตอร์เข้ามาชาร์จนะครับ จาก อะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ 19 โวลต์นะครับ กระแส DC 19 โวลต์ที่ 2 แอมป์นะครับ ว่ามันจะชาร์จหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนจะชาร์จเราจะมาลองวัดค่าแรงดันในแต่ละเซลล์กันครับว่า ตกลงไปต่ำหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาวัด ผ่าน BMS ก่อนนะครับว่าแรงดันรวมเท่าไหร่นะครับ วัดผ่าน BMS แรงดันรวมตอนนี้เหลืออยู่ 11.41 นะครับ 11.41 ตรงกันกับที่ Control Charge แสดงผลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดกันทีละเซลล์ดูนะครับว่า แรงดันรวมเท่านี้นะครับ มันมีความแตกต่างกันแต่ละเซลล์มากน้อยเพียงใดนะครับนี่ครับตัว Active Balance ไฟติดก็ยังทำงานอยู่นะครับ BMS ทำงาน จ่าย ไฟมาที่ terminal เหมือนเดิมนะครับโอเค เดี๋ยวเราวัดจากเซลล์ข้างล่างก่อนนะครับ จากด้านล่างตรงนี้นะครับ มาดูแรงดันครับ เซลล์ที่ 1 ด้านล่างนะครับ 2.855 โวลต์นะครับ 2.855 โวลต์นะครับ โอเค มาดูเซลล์ข้างล่างเซลล์ที่ 2 กันครับ 2.855 นะครับ เมื่อสักครู่ อันนี้ก็ 2.855 เหมือนกันครับ มาดูเซลล์ข้างบนเซลล์แรกกันครับ ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้นะครับ 2.855 ครับ แล้วก็เซลล์สุดท้ายด้านบนนะครับ 2.855 โอเคนะครับ ทุกเซลล์นะครับ แรงดันเท่ากันนะครับ โดยการทำงาน ทั้ง Active Balance แล้วก็ BMS นะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ ตั้งค่าต่ำตัดไว้ที่ 10.8 นะครับ เป็นเวลา 15 ชั่วโมงนะครับ BMS ไม่ตัดนะครับ ในกรณีไม่มีโหลดใช้งาน แล้วก็มีไฟมาเลี้ยง ระบบนะครับ BMS Active Balance แล้วก็ตัว Control Charge เพื่อ Standby รอแสงแดดเข้ามาชาร์จ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเสียบ ไฟเข้ามานะครับ ไฟจากอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กเพื่อจำลองแผงโซลาร์เซลล์มาดูกันว่า ระบบจะชาร์จหรือเปล่านะครับ เสียบเลยครับ นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเสียบสาย อะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กเข้ามาจำลองเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะปรากฏว่ามีแผง โซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ กำลังชาร์จนะครับ แต่ที่มัน ชาร์จแล้วก็หายไปชาร์จแล้วก็หายไปแบบนี้ เพราะว่า เนื่องจากมันจะดึงกระแสมาค่อนข้างเยอะครับ แล้วตัวอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยมันจ่ายไฟไม่พอนะครับ มันก็มีแรงดันตกนะครับ มันก็เลยเป็นเด้งขึ้นมาสลับกับ แสดงแผงแบบนี้ครับ แต่ถ้าไฟมันพอนะครับ มันจะไม่มีการกระพริบแบบนี้นะครับ มาสังเกตดูที่แรงดันของ control charge ครับ มันเริ่มค่อยๆขยับขึ้นมานะครับ จาก 11.4 เมื่อสักครู่นะครับ ก็สลับกับ 11.5 นะครับ ก็จะสลับเด้งขึ้นมาเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดกระแสนะครับว่า มีการไหลหรือเปล่านะครับ มาวัดกระแสว่ามีการไหลลงแบตหรือเปล่า จะได้รู้ว่ามันชาร์จจริงไหมนะครับ จะปรับ clamp meter นะครับ มาที่ วัด DC ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ คีบที่ สายมาที่แบตนะครับ นี่ครับ มีกระแสไหลเล็กน้อยนะครับ ขึ้นไป 1 แอมป์แล้วก็ตัดนะครับ ขึ้นไป 1 แอมป์แล้วก็ตัด เพราะว่ามันจ่ายกระแสได้น้อยครับ ตัวนี้เป็นของเน็ตบุ๊กนะครับ ไม่ใช่โน้ตบุ๊กนะครับ เป็นเน็ตบุ๊กจ่ายไฟได้นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวมาล็อกค่า max ดูครับว่ามัน ขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าคีบผิดฝั่งมันก็จะแสดงผิดนะครับ การไหลของกระแสนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มีขึ้นขยับมาเรื่อยๆนี่ครับ มี peak ขึ้นมาที่ 2 แอมป์ก็มีครับ พอมัน peak 2 แอมป์นะครับ แผงมันก็จะหายไปเพราะว่าแรงดันมันตกนะครับ แรงดันโวลต์มาไม่ถึงนะครับ ตัว control charge มันก็มองไม่เห็นแผงนะครับ แต่ลักษณะแบบนี้ชาร์จเข้าครับเพื่อนๆ โอเค ถือว่าการ ตั้งค่าแล้วก็ทดสอบแบตเตอรี่ลูกนี้ผ่านนะครับ ตั้งต่ำตัดไว้ที่ 10.8 นะครับ แรงดันนะครับจาก แบตหมด ถือว่าแบตหมดแล้วกันตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งมาจนถึง เที่ยงครึ่งของอีกวันนะครับ รอจน 15 ชั่วโมงนะครับ จำลองว่าไม่มีแดดมาชาร์จ 15 ชั่วโมง ระบบยังไม่ล่มนะครับ standby รอให้มีแดดเข้ามาชาร์จ ระบบก็ทำการชาร์จเพื่อกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้การทดสอบแล้วก็ตั้งค่าผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุย หรือถ้าผมทำผิดยังไงนะครับ ติชมแบ่งปันประสบการณ์แชร์ความรู้ได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ